พยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเช็คสภาพอากาศเช็คฝนฟ้ากันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ Tida Channel ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนายน หกห้า ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนสะสมฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ถัดมาเรามาเช็คทีละภาคกันเลยนะคะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบสี่ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นแม่ฮ่องสอนตากเชียงใหม่กำแพงเพชร เชียงรายพะเยาและน่านอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้าถัดมาเรามาเช็คที่ภาคอีสานกันเลยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเป็นช่วงบ่ายค่ำค่ะ เน้นเพชรบุรี ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สา สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ เน้นระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากช่วงบ่ายช่วงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มาเช็คเกณฑ์ปริมาณฝนกันหน่อย หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบ ถ้าฝนเล็กน้อยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ มิลลิเมตร ฝนปานกลางอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง ถึง สามสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ฝนหนักอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร และฝนหนักมากอยู่ที่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย